ไม่ให้คนเข้าถึงเขาจะสร้างขึ้นมาคือตำนานของเขานี่เขาบอกไว้ว่า สร้างไอ้แบบคนที่เข้าไม่ถึง ที่ได้คนเข้าไม่ถึงแล้วมันเป็นอะไรเขาก็จะให้เหตุผลว่า โอ้ยไม่รู้นะ ข้าเนี่ยพัดหลงเข้าไปในเมืองทิพย์อย่างเงี้ย โอ้โหมันใหญ่โตเสียเหลือเกิน มันมีปราสาทราชวังใหญ่ แต่ในสถานที่นั้นเนี่ยรู้เชื่อไหม ข้าเดินไปจนทั่วทั้งเมืองไม่เจอใครสักคนเลย ไม่รู้ว่าคนเหล่านั้นเนี่ยเขาไปอยู่ที่ไหน ข้าเดินทุกซอกทุกมุม แต่ข้าก็ได้ยินแต่เสียงเขาพูดคุยกันอยู่ใกล้ๆแต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร บางทีข้าก็ถามส่งกระแสจิตถามเขาว่า ไอเสียงที่ดังอยู่อย่างเงี้ยมันเป็นคนหรือผี เขาก็บอกว่าไม่ใช่ผี แต่เป็นผู้ที่เขาเรียกว่าเป็นคนอีกมิติหนึ่ง ซึ่งมนุษย์ไม่สามารถจะเห็นได้ เนี่ยเชื่อไหม ไอ้ที่ตำนานเนี่ยเรื่องเล่าโบราณปรัมปราเนี่ยในสมัยโบราณมันเป็นจริงเลยนะ ไป เดี๋ยวเนี่ยตอนนี้ข้ามองทางเอาไว้แล้วแหละ ข้ามองทางเอาไว้แล้วแหละว่าเดี๋ยวข้าจะพาพวกเองเนี่ยไปดูเมืองทิพย์ที่ข้าเนี่ยพัดหลงเข้าไป ทีนี้ ไอการไปเห็นเมืองทิพย์จริงๆเนี่ยมันนอกจากหลงไปเท่านั้น หรือว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่ว่าเมืองทิพย์เขาเปิดแล้วเขาจะให้มนุษย์พอมีบุญบารมีอยู่บ้างมีบุญสัมพันธ์กันบ้างเข้าไป แต่พอจะไปมากๆไอ้เมืองทิพย์นี่มันไม่เปิดเนี่ยมันปิดเอาไว้ฮะมันปิดเอาไว้ ทีนี้พอมันปิดเอาไว้ขึ้นมาแล้วทำยังไงเรา เขาก็ย้อนไปในอดีต เขาก็ย้อนไปในอดีตก็ทีนี้ไอ้ภาษาขอมเนี่ยเขาจะเขียนเอาไว้เป็นลายแทง เขาก็บอกเอาไว้ว่าครั้งหนึ่ง เคย มีมหาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ รุ่งเรืองด้วยเดชานุภาพ ได้อุบัติขึ้นมา และ ในช่วงนั้นไฟฟ้าประชาชนจำนวนมาก ต่างก็ติดตามเกิดมา มีความสมบูรณ์อย่างมากในช่วงที่ท่านขึ้นครองราชย์ และเต็มไปด้วยความเจริญความมั่งคั่ง เราพุทธบริษัททั้งหลายอยู่ใกล้และไกลต่างก็มีความยินดี ในการมาของท่าน คนทั้งหลายในช่วงนั้นได้ขนานนามท่านว่าเป็นมหาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ แห่งเมืองอินทปัตนครเนี่ยเขาก็จะเล่าต่อไป ท่านทั้งหลาย เขาก็บอกว่าเธอเชื่อไหมว่า ในสมัยนั้นเนี่ย คนเนี่ยที่อยู่ในบริเวณนี้เนี่ย เฉียดหลายล้านคนนะ แต่ละคนเนี่ยโอ้โห ล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ได้รับไออุ่นจากมหาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ซึ่งเปรียบเสมือนกับว่า เป็นจอมทัพที่เกิดมาเพื่อครองใจคนทั้งโลกแล้วทั้งสิ้น รอยยิ้ม ทั้งเด็กน้อยทั้งคนใหญ่ ต่างก็มีความสุข อิ่มเอม ในการได้มาเยือนมานั่งบนแผ่นดินนี้ เธอเชื่อไหมว่า แม้แต่สัตว์ ไม่ว่าจะเป็นช้างม้าวัวควาย ที่เดินอยู่ในสถานที่ตรงนี้ ต่างก็ไม่เกรงกลัวมนุษย์ มีมนุษย์สัมพันธ์กันกับมนุษย์ อย่างดีที่สุด อุปมามันเหมือนกับคล้ายๆว่ามาต้อนรับองค์จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่แห่งโลก ในครานั้น ไอแห่งความสุข ได้ปกคลุมดินแดนนี้เนี่ยอย่างเห็นได้ชัด คนทั้งหลาย ตกแต่งเสื้อผ้าอาภรณ์ด้วยวิจิตรการตาเครื่องประดับประดานั้นเนี่ยเหมือนกับรังจะบอกว่า อยู่ในเทพวรณนิยายยังไงไม่มีผิด เนี่ยเขาจะเขียนทำนายกันเอาไว้ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้น ไม่ว่าจะมีความยิ่งใหญ่สักเพียงใด ก็ย่อมมีการเสื่อมสลายตามกาลเวลาในขณะนั้น รู้ไหมว่า บุคคลเหล่านั้น ครั้งหนึ่งเคยครองใจคนทั้งโลก และเคยครองอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ และบุคคลเหล่านั้น ทราบไหมว่าเขาไปจุติหรือไปเกิดณที่ใด ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่าอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มีเสน่ห์มีมนต์ขลัง ย่อมสร้างตำนาน ให้คนรุ่นหลังนั้นเนี่ยเอาไว้ศึกษา แต่เชื่อไหมว่า อันสมบัติมหาจักรพรรดิมันเป็นตำนานที่ไม่รู้จักคำว่าตายหรือไม่มีวันยุบสลายไปจากใจแห่งผู้คนทั้งหลาย เพราะทุกรอบ 1,000 ปีแผ่นดินมหาจักรพรรดิหรือวัตถุ ที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่มนุษย์จะสร้างได้จะหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แผ่นดินนั้นมีนามว่า เขาจะบรรยายเอาไว้ก่อนที่เขาจะตายนะ ก่อนที่เขาจะตายนี่เขาจะบรรยายเรื่องราวความยิ่งใหญ่ความสลับซับซ้อนนี้เอาไว้ก่อน พอแต่เขาบรรยายเอาไว้อย่างนี้สักปั๊บ คนที่บรรยายได้มันจะต้องมีญาณ มันจะต้องรู้ว่าภาษาธรรมภาษาผู้วิเศษเนี่ยเขาเขียนเอาไว้อย่างไง พอจากนั้นเป็นต้นมาเขาก็บรรยายขึ้นมา ถ้าท่านผู้เจริญทั้งหลาย ใครอยากจะเห็นศิลปะในการก่อสร้าง และ ความคิดแนะแนวทางของการวาง มหาวัตถุทานอันยิ่งใหญ่นั้นเนี่ยก็ขอให้ตั้งความปรารถนาไปเกิดในช่วงนั้นยุคนั้นและบนแผ่นดินนั้นเถิด แล้วท่านทั้งหลาย จะได้สัมผัสได้เห็นได้เข้าใจคำพูดแนวทาง และ อุปนิสัยในการก่อสร้างของบุคคล ที่เห็นอยู่นี้ในครั้งนั้น เนี่ยเขาจะวางการทำนายเนี่ยเอาไว้อีกมาอีกเกาะอีกครั้งหนึ่ง พอแต่ทำนายขึ้นมาอย่างนั้นเสร็จปั๊บเขาก็จะให้เหตุผลว่า ทำไมปราสาทใหญ่โตมโหฬารนี้เนี่ยเขาจึงไม่มีสมบัติฝังเอาไว้เหมือนกับโบสถ์ เหมือนกับสถูปเจดีย์อ่ะ มันเป็นเพราะอะไรอ่ะ เขาให้เหตุผลว่า คือหนึ่งในสมัยโบราณเนี่ยเขาจะไม่มีการฝังสมบัติเอาไว้ เขาต้องการอยากจะให้คนทั้งหลายที่มีสมบัติเนี่ยนำจำหน่ายจ่ายแจกนำไปขายเลย แล้วก็เอาปัจจัยเงินทองเหล่านี้เนี่ยไปว่าจ้างคนเนี่ย เป็นแสนๆคน มาทำการ สร้างเขาเรียกว่าสร้างวัตถุทานเนี่ย เอาไว้ให้คนทั้งโลกเนี่ยได้มาเห็น เพชรจักเม็ดหนึ่งทองจักแผ่นหนึ่งจะไม่มีติดในสถานที่แห่งนั้นเพราะเขาถือว่ามันเป็นศิลปะที่มันไม่ได้ยิ่งใหญ่ มันไม่ได้เป็นศิลปะที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่ อย่างเพชรนี่อย่างทองนี่มันไม่ได้ยิ่งใหญ่ ไอ้ความยิ่งใหญ่จริงๆเนี่ย คือ ศิลปะที่ทำยากที่สุด งามที่สุดเอาหินมาแกะสลักเป็นลวดลายเป็นรูปนั่นรูปนี่ขึ้นมาไอ้นี้ยากที่สุด ยากที่สุดเลย ยากมาก ทีนี้เขาก็เลยว่าปราสาทหินใหญ่โตมโหฬารทำไมไม่มีทองคำทำไมไม่มีเพชรฝังอยู่ มันเป็นเพราะอะไร เขาก็ให้เหตุผลว่า ไอ้ของที่มันทำยากมันซ่อนกันมันมีลวดมีลายมีอะไรต่างๆเนี่ย ไอ้เนี่ยยากที่สุด ควรค่าแก่การฝากเอาไว้บนแผ่นดิน ให้คนทั้งหลายเนี่ย ได้มาศึกษา ว่าเงินล้านหนึ่งเนี่ยมันจะได้หินมาสักกี่ร้อยก้อน ถ้าเงินร้อยล้านมันจะได้หินมาจะกี่พันก้อนว่ามันก็ไป แล้วที่สำคัญที่สุด ต้องถนอมน้ำใจพวกสัตว์ด้วยให้เขากินน้ำให้อิ่มหญ้างามๆช่างก็ต้องให้เขากินกล้วยมากๆกินสับปะรดเยอะๆต้องจ้างคนไปปลูกอ่ะไปปลูกไอ้พืชน่ะ จะกี่พันไร่กี่หมื่นไร่ ก็เพื่อให้เขาเนี่ยลากพวกนี้ออกมา เราใช่เขาอย่างทาสแต่เราก็ไม่ใช่เขาให้ทุกข์กับเรา ถึงเวลาฤาษี ท่านก็เดินทางไปบอกช้างไปบอกม้าวัวควายต่างๆเนี่ย ถึงท่านจะทุกข์กับเราแต่เราก็ยกท่านนั้นเนี่ยมีเกียรติอันยิ่งใหญ่เสมอเหมือนกับมนุษย์ ที่สร้างอาณาจักรยิ่งใหญ่แห่งนี้เช่นเดียวกันกับพวกเรา ถ้าจะให้เรากราบเราก็กราบท่านด้วยความสนิทใจ เพราะถ้าลำพังแต่ข้าพเจ้าแล้วไม่สามารถจะขนหินเป็นสิบสิบตันมาได้ เพราะว่าเสาต้นหนึ่งมัน10 ตันเนี่ยจะไปขนได้ยังไงถ้าไม่อาศัยบารมีของท่านแล้วข้าพเจ้าจะไปขนได้ยังไง ฉะนั้น10 นิ้วขอกราบแทบเท้าท่าน ขอให้ท่านนั้นเนี่ยจงเข้าใจไว้ด้วยเถิดว่า โลกจะจารึกชื่อของพวกเรานี้เนี่ยตราบนานเท่านาน นี่คือ ความเข้าใจและนี่คือที่มาว่า ครั้งหนึ่ง แผ่นดินนี้ เคยรองรับเรา และก็ได้มาเกิดร่วมกันทั้งเราและท่านทั้งหลาย ที่นี่ไอ้สัตว์แต่ละตัวเนี่ยอย่างช้างเอ่ยอย่างม้าเอ่ยวัวเอ่ยควายเอ่ย พอเขาได้ฟังแล้วเขาก็มีความสุข